เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map สามสิบสอง นะครับ อ่า monster ใน map นี้มีเซตตามนี้ผ่านทุกตัวเลยครับ มีเซตตามนี้นะครับ เดี๋ยว status ก่อน อ่า อ่า Crusader นะครับ นี่ status ครับ ถ้าใส่ผลไม้น้อยก็เอา VIT ก็ได้ครับ VIT หนึ่งร้อย DEX DEX สักเจ็ดสิบขึ้นไป ไม่งั้นเดี๋ยวมัน smite สองรอบสองไม่ทันนะครับ เอ่อ Ranger Ranger มีใส่ เอ จี ไอ เพราะว่าเวลามาใช้ skill no limit มันจะขึ้น มันจะมันจะใช้ท่าทีเร็วมากครับ เพื่อนๆลองลองดูก็ได้ระหว่างไม่มี เอ จี ไอ อ่ะ ส่วน DEX มันจะไล่ skill เร็ว อ่า นี่คือส่วน skill นะครับ อ่า อันนี้พีทนะครับ อันนี้เรามีเซตตามนี้นะ บอสทุกตัวต่อเอ่อ monster ทุกตัวใน map นี้ผ่านหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอ้โห อัน artifact หมีไม่มีตังค์ซื้อว่ะขออภัยจริงๆนะ หมีไม่ได้สายเติมหมีไม่สามารถลอง artifact ให้ได้อะขออภัยนะครับ แต่คือ artifact ตอนนี้ถ้าโกงจริงจะเป็นแค่วิตัวเดียวครับ เล่นสาย fireball กับ Firebolt อ่ะ เออสายเผาอ่ะ ตัวอื่นเบาหมดตอนนี้ Ranger นี่ season สาม season สี่อ่ะ ไอ้ท่า no limit มันอะถึงแรง อันนี้ต้องขออนุญาตให้มันติดคีย์สักหกล้านอะทีหนึ่งโอ้โห no limit ยิงไปแป๊ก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 อุ้ย โอ้โห บอสตายพอดี โชคดีครับ อ่า บอสมังกรแดงไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจเลยครับ งงๆเหมือนกันแต่มันก็ตายนะ ตะกี้ Crusader แบบตบแบบโล่นี่แบบเต็ม max เลยอ่ะ ถ้าเอา artifact หมีไม่มีทองให้ทำให้อะดี แต่ว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตบอกนิดนึงนะ artifact ตอนนี้นะ เราพูดถึง อ่า เรามาที่ map สามสามแล้วครับโฉมงามกับอสูร นะขอลองดูดิมอนโหดมาอ๋อพี่หมูเหรอ พี่หมูก็เอาเรื่องนะ นี่เนี่ยเรา Thunder Strike เขาหยุดมันไปก่อน พี่หมูคุง เฮ้ยด่านนี้มันเจอไฟเคปะวะ ใจคอไม่ดีถ้าเจอไฟเคเนี่ยเหนื่อย โอ้โหอย่างงี้พาราดินสบายเลยครับตกทีครึ่งหลอด สมัช สบาย เอาถ้าด่านน้ำแข็งยังไม่ฟรีไฟเครอดไปใครวะ อ๋อซอมบี้ไนท์คุงเหรอ ได้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill ที่เซตบอสไปตะกี้ตามนี้เลยนะครับ อ่านี่ skill นะครับ อันนี้คู่ Ranger นี่ครับ อ่าก็ขอให้คนผ่านทุกคนนะครับ